เราต้องเอารถไปแอบไว้ข้างหลังเซเว่นลง
อืม
ถ้าเราไว้หน้าเซเว่นเขาก็จะรู้ว่าเรามาซื้อของ
อืม
ชิบหายแล้วเจอคน
เอาเข้าเดี๋ยวนี้ เข้า
ไอ้ลุงผมได้ยินเสียงมิกกี้เมาส์จากเครื่องลุง
เอาอย่างนี้ลงไงอ่ะ เอ้าพี่จะเบรกผมอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่
ห้ามบัมนะครับ
อ้าว
ห้ามบัม
พี่จะเบรกผมอย่างนี้เลยเหรอ
ห้ามบัม
พี่พี่ผมลงไม่ได้อ่ะพี่จะเบรกผมอย่างนี้เหรอ ไป
อะไรวะมันเป็นคนที่อะไร
ห้ามบัมผิดกฎในเกมนะครับ ผม stream อยู่นะครับ ผมมีคลิปนะ
อะไรกูกูกูไม่ไม่พี่ไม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 ่
ว่าไงครับ
ถ้าเกิดอันนี้อันนี้พี่ปลดเข็มขัดให้ผมเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังผมไม่ปล้นก็ได้ อ่า
ว่า
กฎกฎกฎมันคือนี่ครับกฎมันคือถ้าสมมติว่ากรณีวิ่งขึ้นรถมันสามารถปั๊มได้ครับ
พี่
วิ่งขึ้นรถมันปั๊มได้ครับพี่ชาย
เห็นแล้ว
วิ่งขึ้นรถมันมันปั๊มได้ครับพี่ พี่ไปถามแอดมินก็ได้ครับถ้าพี่
พี่
stream อยู่
พี่พี่พี่ไปปล้นเพื่อนเพื่อนผมตั้งสองรอบแล้วนะครับ
คนไหน
เออได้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 น้ำมาหรือเปล่าได้น้ำมาเปล่า
น้ำโน
ได้น้ำได้ข้าวมาเปล่า
น้ำไหนวะ วันไหนอะวันไหนอะบอกได้ไหม ไม่ใช่ อ๋อ
ลุงมันขึ้นรถเรามาลงมาล็อกเลย
โดนลักพาตัวโดนลักพาตัว เราไม่โดนลักพาตัว เอาพี่พี่โดนลักพาตัวผู้ชาย
บอกมึงอยู่เนี่ยกูทั้งวันอ่ะกูมึงไม่ไปมึงก็ต้องอยู่ตรงเนี้ยยกเว้นมึงจะออกออกนอกไป
ไม่ใช่ไม่ จะจะบอกทำไม
ไอ้แล้ว
ลุงคุยกับมิกกี้เมาส์อ่ะลุง
พี่ชายจะไปไหนนะ
มันขึ้นรถเรามาลุง มันบัฟเราด้วยลุง
โอ้ เออโดนปนจนแน่ลุงข้าวลุงหมดตัวแน่ลุง
อุ้ยมีเครื่องบินด้วย
ไม่ต้องห่วงลุงเราไม่มีของลุง
โอ้ตกน้ำถ้าผมลงไม่ได้ผมตายทำไงอะพี่อย่างเงี้ยแล้วพี่จะเบรกผมอะ รถดับพี่ต้องปลดล็อกนะพี่
อืม
พี่เบรกผมไม่ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราจะตายไปด้วยกันฮะ
อ้าว ทำไม
ชนแก๊ประเบิดไปเลย
พี่มันต้องปลดล็อกมันปล่อยอย่างนี้ไม่ได้
พี่ขึ้นรถมาเองอ่ะ
ชนแก๊ประเบิดไปเลย
อ้าวพี่ล็อกรถอ่ะ
อ้าวเขาผมก็ตายอ่ะ
งั้นเดี๋ยวผมปล่อยพี่ไปพี่ปลดล็อกแล้วพี่ล็อกใหม่อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมขึ้นรถหนีเลย
โอ้ ยผมผมผมปล่อยไปคุณก็มาฆ่าผมดิ
จบ ไม่พี่ฟังผม
โอ้โหเนี่ยพวก
ไม่
พวกพวกมีพวกมีตั้งสี่คนน่ะเอออันไหนอันไหนก็ตายก็ตายด้วยกันนี่แหละเออ
พี่ปล่อยผมใช่ไหม อีกนิดนึงรถอยู่รถอยู่
หนึ่งสองหก
โอ้ยน้องกูเลยน้องกูเลย
ตายแล้ว
มาฟักตอด
เออแล้วยังไงต่อ
ไม่ไม่ตัวตัวลุงกระเด้งออกมาข้างนอกรถได้ไงวะ
นั่นสิ
จมน้ำตายเหรอ
นั่นสิ
อืมแล้วไงแล้วไงต่อโทรโทรแล้วยังไง โยโย่
มันคุยไม่ได้ไงตัวตัวลุงเขาจมน้ำตายไปแล้ว
ตายแล้ว
เอา
มันยังจะลากลุงขึ้นมาอีก
หนึ่งหกสามหก
ลงมาลากลุงขึ้นมาปล้นนะลง
ไม่มีอะไรปล้นไปแล้ว
ไม่มีอะไร
เอ้ยแต่แต่มันมันสามารถถีบลงจากรถได้เหรอลง
ไปช้างไปช้าง ใส่เขาไว้บนบกก็ได้ไอ้เหี้ยใส่เขาไปหมดดิเออ
ไม่มีของอะไร ไม่มีของอะไรเลย